ไม่เป็นไร
ไปชิมโดดเลยขวาขวาตรงนี้
พอแล้วแล้ว
ตีหนึ่งอะ มีตีหนึ่งอะ
เดี๋ยวอะไรแล้ว
กูเล่นข้างล่างนะ กูไม่กูไม่ไปเล่นบนหลังคา กูเล่นข้างล่างเนี่ย
ได้ มันไม่ตามมาวะมันลงฝั่งนู้น
มันลงไหนนะ
ถึงเท้าใคร เท้าเดียว
มีคนมาน่าชิม
เนี่ยยังไม่เห็นเลย มันมีเสียงเท้าอยู่อะไม่รู้ว่าเสียงเท้าอะไร
ตรงกูมีคน
ยืมบอก
ล่วง
แกที่เพื่อน
สแกนอยู่ นู่นว่ายน้ำอยู่เห็นปะชิม
ของกูก็มีคน มันอยู่ใกล้มาก
โอ้ยบอทแม่งก็ยิงกูจังเลย ตาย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 
ว่าไม่เห็นคนแล้ว มันอยู่ข้างบนเหรอ
บอทแม่งก็ยิงกูจังเลยตายไปมึง เดี๋ยวกูสแกนกล่องให้
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ล่างสุดอะ เราเปิดบอทเลยไปละ
ไปเลย
ชิมชิมเดินตามลงมา บอทขึ้นมาแล้วนะ จะไปไหนมึงจะไปไหน
จ้า
ห้องไม่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไม่ได้ก่อนมัน
ไอ้เนี่ยถ้าเราได้บอทตัวเนี้ยเวลามันปายาใส่เราเราจะวิ่งไวเว้ย
ดี
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าใช้อันนี้นะเว้ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะถ้าเราเนี่ยเรามีลมออกหูเราจะวิ่งไว เฮ้ย คิดมาลูกซองมาไป
พร้อมลุย
มีกระสุน อาร์ พี จี ป่ะ
มีอยู่หกลูก อาจจะร้อยหรอก
ขอหน่อยดิ เดี๋ยว ไปละไปไล่ล่าคนดีกว่า
ขับเรือไปแล้ว
เออขับเรือไป
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยใครยิงอ่ะ บอทเหรอ
อืมบอด
อยากได้รถว่ะ
แมวกูก็เหงาคือ เราปีนลังกาเลย โอ้ยยิงไม่ตรง
เออปากกาแม่งโคตรกากเลยแพทนะ แพทที่แล้วแม่งดีสุดในแพทเลยแต่แพทนี้แม่งโคตรกากเลย
โดนเนิร์ฟอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ มัน ซีซั่นนี้มันเป็น แบบย้อนยุคอะเป็น chapter สองรีเมคอะ
รถน้ำมันจะยานจริงๆนะไม่ต้องปรับการวิ่งให้เร็วเหมือนเมื่อก่อน
เฮ้ย มีคนยิงกันว่ะชิม
เฮ้ยซ้าย
แต่เราขึ้นตรงนี้ไม่ได้ว่ะ
วิ่งไง
ต้องวิ่งไปขึ้นตรงอื่น ข้างหลังก็มีว่ะแต่เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน เออเออเออ โอ้ไกลแท้
เดี๋ยวสไลด์กู เป็นไหน
กูอยากได้ปืนใหม่แล้วนะกูไม่อยากเล่นสไนแล้วนะ โอ้โห แม่งไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
โดนโดนไปนัดหนึ่ง
โอ้โห แม่งน่าเบื่อว่าเล่นสไนอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์
โดน
โดนโดนล่วงหนึ่ง
อีกฝั่งนี้ฝั่งนึง
ไม่โดนว่ะ
โดนแล้วก็หก
โดนล่วง
สวยเพื่อน
เดี๋ยวสแกนให้
มันยังมีอีกนะ
เออเออ
โอ้โหมันวิ่งเกือบโดนหัว เดี๋ยวไปสองแล้วเพื่อน
เดี๋ยวสแกนให้
ดึงดึง ตอนวิ่งตอนวิ่งไปหาว่า
มีตัวเหรอ
เออ
ไม่ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
มันเห็นกรอบกับตามัน มันเห็นปะมันนั่งซุ่มอยู่
ไหนวะ
โดนแล้วก็หกแล้วก็หกตรงกลางตรงกลาง มันวิ่งเห็นปะโดนแล้วก็หก
ล่วง
เสียเพื่อน
ใครไม่ยิงกูวะเนี่ยตรงเนี้ย แตกแตกแตก ไอ้กูเจอรถ
วิ่ง
มีอีกตัวหนึ่งงั้นอะ
ไม่แล้ว อยู่ของนอก เฮ้ยตัวกูมีเท้า
อะไรของมึง
เท้าบอดอะไร
แตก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  มีอีกปะ ไอ้เหี้ยยางแตก มีรถคันอื่นปะวะ วนเหรอ
อืม
อยู่ตรงไหนอะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
เอาไปแดกน้อง
อุ้ยตายตายตาย ชื่อตายด้านเดียวตาย
ลวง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 โดนสไนกู ไอ้กูเห็นอะไรอีกตัวหนึ่งอะ
เพื่อนอยู่ไหน
โดนร้อยสิบหกเม็ดเดียวเพื่อน
สวย
ชิมมีซองม่วงเอาปะ
มีแล้วมีแล้ว เอ้ยมีคุณคุยก็ส่ง อาร์ พี จีนะ
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไอ้ชิมตรงนู้นมีรถ ขึ้นมาเพื่อน
ไป ไปกันต่อ
กี่คิวแล้วเนี่ย
หนึ่งคิว
หนึ่งคิว
เออ
กูแปดละกูแปดละ
กูเน้นทำ damage แบงค์หน้าไปก่อน
เฮ้ยกูเห็นคน
โอ้ไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไปไหนวะ ตายไปมึง โดนคอมโบนรกกู เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ชิมขี่รถลงมาดิ กด control อะ มึงขับเลย ไปไปไป
เช็คแน่นอนอ่ะ เงียบเลย
เงียบเหงาเหลือเกิน แมปไม่ยังใหญ่เลยเหลือสิบเก้าคนเอง เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
นี่
วนกลับมาที่เดิมเลยละกู
นี่กูสื่อสนาย
ล่วง เอ้า หมดแล้วเหรอ
แค่เนี้ย เป็นรถปะ
รถคันนั้นยางแตกนะเพื่อน
เออ
มึงดูก้อนเมฆดิแม่งโคตรสวยเลย
อึมครึมจัด
คนไปไหนหมดวะเนี่ย ไอ้ข้างหน้าวะชิม
ดู
โอ้โห
ไปต่อไปต่อโอ้เด็ดเด็ดเด็ด
ขี่รถชนแม่งก่อน
ที่สองที่
กูชนโดนเจ็ดสิบห้า
ตายตายตาย
ล่วงหนึ่ง กูเปลี่ยนรถก่อน
กูรู้มึง
กูขี่รถอยู่เพื่อนกูซ้ำ โอ้รถกูยางแตกเพื่อน ไหวปะน่ะ
อะไรวะ มันหนีวะ
หนีไปไหนอะ กูเหินมาแล้ว มันอยู่ไหนอะเพื่อน
ตายตายตายใช่
โอ้โห กูวิ่งสวนมันพอดีเลย
เดี๋ยวรถแรงว่ะรถแรงว่ะ โอ้น้ำมันเต็มปีอ่ะ มีกระสุนเจ็บไหมตัวกระสุน มันไม่มีเลย
เก็บดิ
ไปลองเลย โอ้ยปืนอาวิ
ปืนจอห์นวิกเหรอ
ไป let's go
มึงเก็บปืนจอห์นวิกมาเหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็นวะ กูเป็นคนยิงมันตายด้วยนะศพนั้นนะ
เฮ้ย ของดีของดี
คนแม่งไปไหนหมดวะเนี่ย สิบคิวแล้ววะมึงกี่คิวแล้วน่ะ
สี่คิว
เออเอาเรื่องเราเก็บไปสิบสี่ตัวละ เอาเรื่องจัด
อุ้ยโดนโดนโดน โดนตี
เฮ้ยขวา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 ชิมขวา ตรงไปตรงไป
แล้วมันซ้ายไม่ใช่เหรอ
ซ้ายซ้าย ข้างหลังอะ ข้างหลังเราตอนเนี้ย
เห็นได้เหรอ
ไม่ใช่ข้างหลังเรา มึงขี่มาผิดทาง
อ๋อ บวกซ้าย ใช่ไหม
กูบอกขวาตรงไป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 
ดีป่ะ ไปไปแล้วไปแล้ว
โอ้ชิมขี่ดีๆเพื่อนน้ำมันจะหมด เดี๋ยวไม่ถึง หมดแล้วด้วย ไหลไปน้องไหลไปไหลไปไหลไป
ไปกันต่อ
เวนเอ้ย นู่นไงเห็นปะชิม
เว้นอีกแล้ว โดน
โดนโดนโดน
เอาแตกเอาแตก เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เข้าไปแล้ว อุ้ยชิมโดนตัวไกลๆยิงหลังคาเหรอวะ
เดินเข้าไป
หลังคาโดนร้อยสิบหก
แล้วใครจะน็อก
เอาให้โดนดิเอาให้โดนดิ
เอาตัวนี้ก่อนเลย วิ่งไปหาแล้ว
หลังคาไปไหนแล้ววะนะ
ยังอยู่ยังอยู่
เราไปเล่นในทุ่งเราไปเล่นในทุ่งได้อุ้ย
เวทเวทเวทเล่นขึ้นมา
ตอนไหนวะ
ในบ้านในบ้านในบ้าน ไม่เข้าก่อนอะไรไป
เฮ้ยข้างหน้าชิม ชั้นสองอยู่ชั้นสอง มันไปไหนแล้ววะชิม
เอ๊ะพอใจพอใจ ร่วง
แตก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 
ตาย
ที่ไม่มีปืนจอห์นวิกเอ้ยมีนี่ว่าขอละกัน
ยังมีอีกนะ ในบ้าน ไอ้เบ๊มันขับรถ
แป๊บนึงนะเพื่อน
เห็นปะ เดินมาหาเราไป
แอบดิเพื่อน
น้องชมพู
ไอ้เหี้ยเต้นว่ะ เต้นหมดเลยเหรอ ลวงหนึ่ง
เบสกูกูกูร่วง
ที่หนึ่งคร
เย้เค
ั บ ที่หนึ่งครับน้อง กูบอกแล้วตาเนี้ยเราที่หนึ่งแน่นอน เอาเรื่องจัด ทำไมเราตึงจังวะเพื่อน
แน่นอน เออไม่ได้ดูค่าไปคิว ต้องมาต่อพรุ่งนี้